จบจากคันนี้นะครับคันสุดท้ายนะฮะในวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่ารถใคร จะเป็นรถติดสนามนะครับเดี๋ยวดูก่อน รถแข่งหมายเลขห้าสิบเอ็ดนะครับ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
เตรียมรถเลยครับรถแข่งหมายเลขห้าสิบเอ็ดในรุ่น ห้าพัน วัตต์นะครับ
เจ็ดสิบห้าเด้อ
ต่อจากคันนี้ครับรถแข่งหมายเลขห้าสิบเอ็ดนำรถมาที่หน้าเลนแข่งเลยครับอ๋อจอดอยู่แล้วนะครับขอบคุณด้วยฮะ ห้าสิบเอ็ดนะครับ
โอเพนไม่วัดไฟเหรอ
ห้าสิบเอ็ดทีมงานเงียบสงัดสาววินธีรพงศ์นะครับ
ลองรู้เฉยครับพี่ เอาเลย
เควันนะครับวันนี้เควันส่งมาเยอะเลยครับเควันที่ชาติสมัยขับนะ น่าจะมีลุ้นถ้วยชิงนะครับ ช่วงเย็นเราจะนับคะแนนพร้อมกันนะฮะ
เวลาเดินก่อนแล้วค่อยค่อยเปิด
ที่เลนแข่งครับพร้อมครับ เชิญรับสตาร์ท ร้อยสี่สิบสองจุดศูนย์ครับ
เออเร่งรอบเร่งรอบเหลือสิบวิแล้วค่อยเอา
ที่เจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์
สิบเก้า ยังขึ้นยังขึ้นยังขึ้นหน่อยพอพอ
ร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่งครับ
รอบเดียวพอ
โอ้โหขยับวินาทีสุดท้ายนะฮะ
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป
ครั้งที่ ครั้งที่หนึ่งถือว่าจบสวยเลยทีเดียวครับ ร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่งนะฮะ
รอบเดียวพอ พอแล้วพอแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเอา